ในยุคดิจิตอล การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร หรือการทำธุรกรรมทางการเงินก็ตาม นอกจากนี้ยังใช้ในการทำงาน การเข้าถึงระบบงานขององค์กร อย่างไรก็ตาม หลายคนเลือกใช้ฟรี Wi-Fi ตามสถานที่สาธารณะ เพราะสะดวกและประหยัด แต่อาจละเลยการตรวจเช็คความปลอดภัยไป คุณรู้หรือไม่ว่าฟรี Wi-Fi นั้น อาจเป็นช่องทางให้ผู้ไม่หวังดี หรือแฮกเกอร์เข้าถึงข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลสำคัญ หรือข้อมูลขององค์กรในขณะที่คุณกำลังเชื่อมต่อฟรี Wi-Fi นี้อยู่ ข้อมูลของคุณ รวมถึงข้อมูลขององค์กรนั้น จะตกอยู่ในมือของมิจฉาชีพ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบที่ร้ายแรงเกินกว่าที่คุณคาดคิด ผลของการใช้ฟรี Wi-Fi โดยขาดความระมัดระวัง จะทำให้คุณต้องสูญเสียเงิน หรือใช้เพื่อปลอมเป็นคุณ และสร้างความเสียหายอื่นๆ โดยเฉพาะสร้างความเสียหายทำให้บริษัทได้รับผลกระทบไปด้วยได้ หากเราเพิ่มความระมัดระวัง ตรวจเช็คความปลอดภัยก่อนใช้งานเสมอ เราก็จะสามารถลดความเสี่ยงจากภัยไซเบอร์ได้แล้วครับ โดยเรามีวิธีป้องกันได้ หากต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อทำงานของบริษัท ให้หลีกเลี่ยงการใช้งานฟรี Wi-Fi เช่น ในร้านกาแฟ เนื่องจากเครือข่ายเหล่านี้มักขาดระบบรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอ ให้แฮกเกอร์อาจดักจับข้อมูลสำคัญระหว่างการรับส่ง เช่น ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือข้อมูลบริษัทได้ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจำเป็นต้องเชื่อมต่อฟรี Wi-Fi หรือ Wi-Fi สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยให้ใช้งานร่วมกับ VPN ทุกครั้ง และหากใช้งานส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานของบริษัท เช่น การใช้งานโมบายแบงกิ้งให้ใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือส่วนตัวแทนการใช้ฟรี Wi-Fi ส่วนในการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีสัญลักษณ์รูปกุญแจล็อกปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายของ URL ทุกครั้งก่อนเข้าเว็บไซต์ เพื่อป้องกันการเข้าสู่เว็บไซต์ปลอมที่ออกแบบมาเพื่อหลอกลวง และขโมยข้อมูลของคุณ การเพิ่มความระมัดระวังในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ใช้ฟรี Wi-Fi หรือ Wi-Fi สาธารณะ และเช็คความปลอดภัยให้มั่นใจก่อนนั้น จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อ และใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ อย่าหลงเชื่อ อย่าทำตามใคร ก่อนจะตรวจสอบทุกอย่าง Zero Trust Always Verify สามารถรับชม รู้ทันไซเบอร์กับ AXONS คลิปอื่นๆ ได้ โดยสแกน QR Code นี้ หรือทาง YouTube AXONS Official